สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีวัน ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็นี่ ส่งมอบรถไถเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ทางอำเภอปางกูนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง คันนี้ก็จบราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตรวจเช็คให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมใช้งานครับพี่น้อง จัดส่งโดยป๋ายาวคือเก่า สำหรับ แอล สามหก นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถึง สามแสนเอ็ด นะครับผม พร้อมอุปกรณ์สามชิ้น พร้อมปรับสภาพ ให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน
อะไร
นี่วะ
โอ้ โอ้คุณหน่อยอ่ะ
เก่ามันมีเก่าของหาของ เออ มันใส่เดียวต้องหาซีที่แบบ
คันนี้ก็ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
เอาออกมาเอาออกมาต้องบอกว่าการ เออเขาเป็นการออกมา
คันนี้ก็เครื่องดีเกียร์ดีครับ อ่า พร้อมใช้งานนะครับพี่น้อง ก็ยังว่างอีกหลายคันครับ สำหรับ แอล สามหก ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ถึง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับผม
ถ่ายรูปมันแบบ การถ่ายรูป
สำหรับ แอล สามหก ก็ว่างอีกหลายคันครับ ว่างอยู่ หกเจ็ด คันครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้รถสภาพแบบนี้เป็นรุ่น แอล สามหก ก็ โทรสอบถามกันมาได้ครับ ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับ เพราะว่าสิเป็นทางเซลนะ เพราะว่าสิเป็นทางเซลทางนี่ครับ ฮะ เพราะว่าสิเป็นทางเซลกับพร้อมบริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ